สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ มื้อนี้สิพาไปชมวิธีการสร้างรายได้ในท้องถิ่นของผมนะครับ เกษตรท้องถิ่นในการเลี้ยงงัว อาศัยงัวจากลูกคอก งัวลูกรักนะครับ ที่เคยเลี้ยงประจำ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ครับ บ่แม่นว่าฟาร์มใหญ่ฟาร์มโตครับ วิถีชีวิตชนบท ฟาร์มชนบทอีหลีครับผม ติดตามนำกันครับผม นี่ครับ มายืนอยู่คอกงัวฟาร์มงัวของพ่อมีเนาะครับเนาะ บ้านดอนหมากยางครับผม ตำบลตาดทองนะพ่อเนาะ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวนี่มันเกิดประโยชน์หลายทางจังใดแน่เนาะพ่อเนาะ สิแนะนำให้พ่อเพิ่นแนะนำล่ะครับ ซึ่งก็พ่อเพิ่นก็เลี้ยงทั้งงัวแน่ ควายแน่ ขายหมุนเวียน แก้ขัด แก้จนเนาะพ่อเนาะ เวลาจำเป็นก็ให้ลูกให้หลาน นี่ก็น้องหยังครับ น้องชื่อหยัง
น้องนัทครับ
น้องนัทเนาะ ให้ลูกให้หลานเฮาเนาะพ่อเนาะ ไว้แก้ เรียนหนังสือไปข้างหน้า ซึ่งก็เป็นทั้งเงินเก็บ เงินปลดหนี้ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
กระแสรายวัน กระแสรายปีก็ได้ เพราะว่าเกิดว่าเฮาอยากขายมื้อนี้ มีผู้มาติดต่อซื้อขาย ซึ่งทางภาคอีสานจะนิยมเลี้ยงกัน มันก็จะ
มีพ่อค้า
มีพ่อค้าเข้ามา ครับ มีพ่อค้าเข้ามา เฮาก็ขายได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ซึ่งพ่อเลี้ยงไว้ งัวเฮาตอนนี้มีจักตัวพ่อทั้งหมด
แปดตัว
แปดตัวเนาะครับ
ตัวหนึ่ง
งัวแปด ควายตัวหนึ่งเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์หยังเนาะครับ
บราห์มัน
บราห์มันลูกผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ซึ่งก็มีแต่ตัวงามนะครับ ที่พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ สะออนนำพ่อเพิ่น เดี๋ยวตัวใดเปิดราคาได้จังสิพ่อเพิ่นเปิดไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวใดเพิ่นบ่ทันขาย เฮาก็จะถ่ายเบิ่งให้ชมความงามตัวมาฮอดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อก็อาศัยเลี้ยงตามธรรมชาตินะเนาะพ่อ
ธรรมชาติ
เนาะ ช่วงนี้ก็หญ้าทั้งธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ หน้าฝนเนาะพ่อเนาะ
ฝน
ก็จะออกหลายแน่ครับ เพิ่นก็ปล่อยในพื้นที่ที่เจ้าของเพิ่นบ่หวงห้าม เฮาก็สามารถเอามาปล่อยได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หญ้าธรรมชาติก็เลี้ยงง่ายอยู่เนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงง่าย
พ่อได้ใส่อาหารเสริมบ่ครับผม
บ่ครับ
โอ้ ลดต้นทุนอย่างดีเนาะ
ครับ
พวกหญ้าธรรมชาติอย่างเดียวเลย
ธรรมชาติ
โอ้ ดีๆ ครับ ดี น่าศึกษาเนาะครับเนาะ พ่อเพิ่นนาไฮ่เฮาได้เฮ็ดบ่ครับ พวกนาพวกหยัง
เฮ็ดครับ
เนาะ ครับผม นาก็เฮ็ดคือกัน
ครับ
หมุนเวียนกันไปเนาะพ่อเนาะ
หมุนเวียน
ซึ่งพ่อยึดอาชีพแบบนี้มานานยังครับ
ก็ 20 กว่าปี
20 กว่าปี เฮ็ดตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ให้ลูกให้หลานแหน่ เวลาขัดสนปลดหนี้ได้จริงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ปลดได้จริง
เพราะว่าเวลาเฮามีหนี้มีหยัง เฮาก็หนี้สินนั่นนี่แหละเนาะ บ้านเฮาเนาะ ก็สามารถเอา
ธ.ก.ส. เนี่ย
<laughs> บ้านเฮาก็มีแน่เนาะ บ่ตั๋วกันเนาะครับ บางครอบครัวก็มีหนี้ทั้ง ธ.ก.ส. เนาะพ่อเนาะ ก็ใช้ขายได้ นี่แหละครับ เอาพ่อพาผมย่างเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ แม่ตัวนี้สวยๆ ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับผม นี่เป็นบราห์มันเนาะ แม่บามันลูกผสมเนาะพ่อเนาะ
มันลูกผสม
นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อซื้อของมานานยังครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้มันลูก คอกวัวลูกคอก
งอลูกคอกเลยโอ
ลูกของมันลูกของมันแม่มัน
้ ง้อลูกคอกหมายความว่าง้อตัวนี้เขานำเข่าตัวน้อย
ครับผสมเอาเพิ่มหน่อย
ๆมัดตัวน้อยๆเป็นแม่เพิ่นก็อยู่ในคอกเขาเท่าใดเลย ง้อลูกคอกนี่หมายความว่าง้อเคยอยู่ในคอกเพิ่น
ครับ
บ่ได้ซื้อเลยเข้ามาเลยครับ
โอ้ยไปจับตัวนู้นมานอดใส่
ง้อเพิ่นก็ตื่นแน่แหละครับธรรมชาติเนาะเพิ่นเนาะพ่อ
หน้าไหม
ถ้าเป็นง้อลูกคอกนี่แฮงจะให้กำไรเฮาดีตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อเขา
บ่ได้ซื้อเขา
เฮาได้ตกลูกจาก เอาว่าอธิบายว่าตกลูกจากแม่ตัวก่อนเขาเอิ้นง้อลูกคอกง้อ
แล้วลูกมัน
บ้านเฮากับง้อดั้งเดิมง้อตะบิดตะกอ
ว่าดังเดิมแม่น
เนาะพ่อเนาะ
ว่าดังเดิม
ไอ้กับพ่อก็ อาศัยกินกำไรจากลูกเพิ่นต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อเปิดราคาบ่
ว่าท่านได้เปิด
หมอทันได้เปิดเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ก่อนพ่อเพิ่นสวยเนาะครับเนาะ
ผสมคือ
ครับผม ตัวนี้ผ่านไป เอาละครับพ่อปล่อยเพิ่นเลยครับตัวนี้ผ่านไปตัวเบื้องตัวต่อไปครับผม ตามครับผม
แลน
เพิ่นก็ตื่นคนตื่นกล้องแน่แหละครับ
เห็นหน้าไหม
เป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับ
โอ้แม่จับตัวเอื้อยมันตัวนี้ถ้ามัน ไหนเราเก็บต่อ เราไปต่อไปต่อปูไว้
พ่อเพิ่นก็กำลังจัดการน้ำหัวเพิ่นอยู่เพิ่นตื่นก็มารบกวนพ่อเพิ่นเนาะครับช่วงเช้าเนาะ ก็เป็นเวลาทำงานนี่นะครับเสือกเส้นหนึ่งครับผม
ที่เราเก็บเป็นนั่นไปตัวนี้ปล่อยมันรอดอยู่แล้วตัวเอื้อยมา
เดี๋ยวผมยิบให้ครับ ผมยิบให้เนาะ ตัวนี้เป็นลูกของเพิ่นบ่ครับตัวนี้บ่
ลูกตัวนี้แหละครับ
มีซื้อบ่แม่ตัวนี้ครับ พ
คอ่ลาย
อยับ มานี่ผมจักน้อยนี่ครับมันจะได้เข้ากล้องเนาะเพราะว่ามันเสียงมันจะได้เข้าพี่น้องนี่ยืนน้ำผมนี่ก็ได้บ่ต้องไปใกล้เพิ่นหรอกครับ
แดง
มันสิตื่นเนาะครับเนาะ
อีแดงคอลาย
ตัวนี้แดงข้อไร
ครับ
มันสิออกทางบ่อยตะกี้บ่เนาะหิน
สายเลือดลูกบักบอยลูกสายเลือดไปนั่นแหละ
อ๋อพ่อเพิ่นมีเชื้อบ่อยนะครับเนาะบ่อยอุบลแม่นบ่พ่อ
สายลูกของบอย
โอ้ลูกของบ่อยเลย
พ่อมันพ่อมัน
โอ้พ่อเพิ่นติดลูกของบ่อยเป็นลูกตัวลูกของบ่อยอุบล มาทับแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เลยได้ตัวนี้ออกมาเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่เลยครับลูกเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ลูกบาสม หลวง
ก็เป็นตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ สมหลวง
โอ้สวยสวยครับตัวนี้ สวยขึ้นกัน ตัวนี้กับบอนเปิดเป็นบ่หรือเปิด
ยังเปิดกระติบเปิดพร้อมกันกับแม่มัน
เปิดแต่ว่า จังสิพ่อเพิ่นติดเบอร์โทรไว้เนาะจะถ่ายคลิปเนาะ มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
ของหลานตัวถามหลาน
ยังติดเบอร์โทรน้องไว้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม ซึ่งที่มาของการสั่งอะไรพ่อก็บอกแล้วว่า ง้อนี่มันหมุนเวียนขายดีตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพื่อเกษตรกรทุกท่านมาอยู่บ้านคิดบอก มันขยายพันธุ์ได้ ดีอยู่เลยครับเนาะปี
ปีละตัว
ละตัวแต่ว่างัวมันเกิดเป็นราคานะครับจ่งแม่นบ่ได้ปีละตัว
ครับว่าราคาดีช่วง
ถ้าได้ตัวแม่นี่ยิ่งส่งผลกำไรขึ้นเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะซึ่งกันบ่ขายก็เก็บไว้
แม่น แม่น ครับ
ก็นั่นล่ะผู้ย่างอยู่เสือสมก็ได้ใส่เนี่ย
ครับ
ก็เฮาเนี่ยได้กินได้อยู่น้ำเพิ่นเนาะพ่อเนาะพอเฮ็ดอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับ พอเฮ็ดอยู่ครับ
อาชีพด้านนี้ก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไปนำผู้นี่บ่อนเปิดแต่ว่างามงามพี่น้องเบิ่งเอาครับผม อาศัยหญ้าธรรมชาติพ่อเพิ่นบ่ค่อยได้ ให้หัวอาหารนะครับบ่เลี้ยง
ครับ
อันนี้ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
อ่า
ตัวนี้ก็แม่เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ก็
ลูกมันนี่แหละลูกตัวนี้
ลูกโอ้แม่นี่ส่งลูกดีครับพี่น้องเอ้ย ถ้าสมมุติว่าผู้ใดซื้อแม่นี่ผมว่าคุ้มค่าครับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อยินชื่อนี่ผมเนี่ย เพราะว่าให้ลูกดีดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ลูกดีครับครับ เรื่องของดีพี่น้องเดี๋ยวเบอร์โทรยังติดเบอร์โทรน้องเพิ่นไว้เสียสม พ่อเพิ่นบ่ ได้เล่นโทรศัพท์ไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละพิกัดจังสิให้พี่น้องนำมาเผื่อเพิ่นของมันก็บ่แน่นอนล่ะฮะเพิ่นเปลี่ยนใจอยากขายเนาะตอนนี้เพิ่นบ่ขายก็คือ
แม่นครับ
ดังนำเรียนโอ้ให้ลูกส่งลูกดีครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งที่แหละครับ ว่าสื่อครับแม่นั่นแม่สาวแม่นบ่ครับ
แม่สาว
มันได้
ยกไปท่านได้สม
มันได้สม ควบสมแล้วบ่ใกล้แล้วบ่
เพราะก็ได้ ใกล้แล้วพ่อได้ 2 ปีกว่าเป็นแล้วแต่ว่าหมอผสมให้มันยังน้อย
ใกล้ที่เป็นสัตว์เป็นหยังแล้วบ่ เป็นแล้ว ยังน้อยอยู่
ครับ
ปกติว่ามันจักปีสมได้
ก็เป็นงัวบามันก็2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเดี๋ยวเพิ่นก็ได้ 2 ปี
สองว่างัวติดครึ่งนี่ก็3 ปี
เดี๋ยวเพิ่นก็ได้2 ปี
ครับ
หมอแนะนำมาอีกจักหน่อยก่อน
ครับ
จังสมเนาะ
ช่วงเกี่ยวเข้า
ช่วงเกี่ยวเขาสิพอดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ทรงลูกดีครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีแหละครับ ลูกนี่ตัวงามเนาะ
ครับให้ลูกอีก
ไอลืมถามตัวละพ่อเพิ่นหยังล่ะตัวนี้
พ่อมันแบบ ยังก็เก้าเก้า
ตองเก้าพ่อตองเก้านะครับเด้อก็เป็นงัวชื่อเสียงดังทางภาคอีสานอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ พ่อหยังครับ
พ่อไอ้ลูกหลวงผสมเทียมงัวหลวง
โอ้สมหลอดเนาะครับเนาะ
สมหลอด
งัวหลวง
ลูกหลวงใช่นั่นเชื่อหลวง
หมายความว่าไง
ว่า น้ำเชื่อของหลวงนะ
โอ้เพิ่นเอามาให้เฮา
เอาเขาจะสวมเขาก็โทรไปบอกคนมาสวมให้
โอ้น้ำ
ไปแม่นวดไปจับไปไปปล่อย
ขยายความให้ผมฟังหน่อยน้ำเชื่อหลวงนี่คือหยังเฮาขอไปทั้งหลวงบ่
เขาติดต่อกับหลวงหลวงก็มาผสมให้ เท่าน้ำเชื่อหลวงนี่เพิ่นก็สมฟรี
อ๋อครับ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 แต่ว่าลูกกันเป็น
ไอ้ว่า
ตัวใดเฮาบ่ฮู้แม่นบ่ น้ำเชื่อหลวง
บ่
พ่อเด้อแท้
บ่
ฮู้แต่ว่าน้ำเชื่อหลวง
ครับ
แต่ก็ทรงดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ทรงดีครับตนไปพ่อเฮาย่างไปเบิ่งอีกห้วยเฮาด้านนู้นครับปล่อยเพิ่นซะเพิ่น
อ่า
ไอ้สิหงุดหงิดเพิ่นเนาะครับเนาะ
อ่า
มาเยี่ยม มาเยี่ยม <laughs> โอ้ ซึ่งครับผสมยากเลี้ยงยากก็คันขายก็คุ้มค่าเนาะพ่อเนาะ รอบหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ได้ดีเติบแล้วครับ รายได้ดีเติบ นี่น้ำเชื้อหลวงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ซึ่งเอาอธิบายฟังเพิ่น ยังมีอยู่บ่โครงการนี้คุมื้อ
มีครับ
ขอไปทางหลวง กรมปศุสัตว์บ่ หรือ
กรมปศุสัตว์
ติดต่อไปว่าต้องการน้ำเชื้อ
เขามีเบอร์เพิ่นของหมอเพิ่น เพิ่นก็ว่ามา ผมจะเอาน้ำเชื้อหยัง โอ้ ของฟาร์มหรือของหลวง
จังซี่นะ
ครับ
โอ้
เขาก็ว่าของหลวง
บัตรแพทย์จังใด เฮาหาเองบ่
เพิ่นน่ะมาผสมให้เอง
หลวงมาเลย เอ้า คือดี
มันมีหมอประจำ
แต่ละจังหวัดสิมีบ่แบบ
มี
มีทุกจังหวัดนะ
ครับ
โอ้
ประจำจังหวัด ประจำอำเภอ มีหมอ
เพิ่นก็ติดตามผลแม่นบ่
ครับ
พ่ออย่ามาหาผมเนี่ย
เพิ่นจะเกี่ยว
มันจังเสียงเขา ความหมายว่าถ้าบ่ติดเพิ่นก็นำมาซ่อมให้อยู่เฮือนแม่นบ่
ซ่อมอยู่ครับ
มาซ่อม มาติดตาม เอางามอยู่ตัวละพ่อเนาะ
ครับ
ออกลายๆ ไข่บ่อยอยู่ครับเนาะ
เพิ่นก็ เขาก็ให้ค่าน้ำมันเพิ่น เขามาซ่อมมาหยัง
แต่เขาติดต่อไปตามเบอร์
ครับ
เอาเป็นว่าพี่น้องจังหวัดเจ้าของอยากเฮ็ดคือพ่อน้ำเชื้อหลวงก็ติดต่อไปทางกรมปศุสัตว์บ่
กรมปศุสัตว์
แล้วก็คุยเบิ่งว่าจังได๋ เรื่องรายละเอียดเนาะ
หมอไหนอยู่ในเขตพื้นที่
อ๋อ ผมก็เพิ่งฮู้ว่ามีหมอหลวง น้ำเชื้อหลวงเขาเอิ้นเนาะ
ครับ
เขาก็ค่าใช้จ่ายน้ำเชื้อบ่ได้เสียแม่นบ่
มันก็มีให้ค่าไอ้นี่แหละ เพิ่นมาน้ำมัน
ยังคุย ยังคุยกันเอาเนาะ ตัวเนาะ
ครับ
ครับ ให้ลูกให้ดีเด้อล่ะพ่อเนาะ
ครับ
ทรงดีอยู่ หนังหนาท่าใหญ่ครับพี่น้อง แดงดี หนังนี่หยิกบ่บุ๋มเหรอตัวนี้เนาะ
ครับ
ผู้ครับ นี่ก็เป็นแม่แห่งที่คักเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
ครับ ผมมีชื่อว่าน้องเพิ่นชื่อหยังครับ บอกหยัง
เอิ้นชื่อบักไข่
บักไข่ แม่นหยังคือวางซั่น
จักมัน
บ่ อันเอิ้นไข่
ครับ เอิ้นบักไข่
เอาผ่านไป น้ำเชื้อหลวงก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ทุกท่านอาจจะฮู้ บางคนอาจจะฮู้แล้ว แต่ผมเพิ่งฮู้คือกัน
โดยมากช่วงนี้เขาอยากสมก็ไอ้ของฟาร์ม
เนาะ
เพราะว่าไอ้เขานี่กำลังฮิตกัน ฮิต บราห์มัน
เออ พวกไอ้พ่อพันธุ์ดีๆ
500 700 800 ตัวละพัน
เออ มันมามีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ ครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
ครับ
แล้วแต่บุคคล
ออกลูกงามมานี่ ครับ เขาก็ขายได้ราคาดี
เออ มันก็แล้วแต่ผู้เงินหลายเนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับ ผู้มีเงิน
ผู้มีเงิน เฮาเฮ็ดแบบพอเพียงเฮา
ครับ
ก็จังซี่ก็ แต่ว่าผมก็ว่าส่งลูกมันก็ส่งดีเด้ล่ะพ่อ
ดีอยู่ครับ
นี่อยู่ได้ต้นโตขาแข้งพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ต่างกันกับน้ำเชื้อฟาร์มปานใดดอกครับ เบิ่งมันก็อยู่นำแม่เนาะบัดเนาะ
ครับ
แม่นโตแม่สิส่งลูกบ่แม่นบ่
แม่น
ถูกต้องบ่
แม่น
คือว่าน้ำเชื้อดี เกิดว่าแม่บ่ส่งนี่ก็
แม่นครับ
ก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือเก่า
โอ้
เชื้อมันดี
มันอยู่นำน้ำเชื้อ
ครับ
โอ้ ซึ่งข้อดีพ่อเพิ่นก็ พ่อเพิ่นเลี้ยงเชิงพอเพียงล่ะไป แบบว่าหญ้าธรรมชาติเน้นๆ เนาะ
ธรรมชาติ
เออ เดี๋ยวจังสิไปนำเบิ่งคอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อไปก็มาเบิ่งควายครับ บัดมีฮอดควายเนาะพ่อเนาะ ควายเพิ่นนี่พ่อเลี้ยงมาแต่น้อยบ่ครับ
ผมซื้อมา ตั้งแต่ น้อยๆเขาขายแบบว่าแยกแม่แยกลูกกันนะ
โอ้ไปขายเอาแยกจากแม่เพิ่นมาเลย
ซื้อมาประมาณ 7 เดือน 8 เดือนนี่แหละผมซื้อมา
มันตัวน้อยกูตัวนี้ครับเอาบานมาเบิ่งกล้วยพ่อเพิ่นก็ซื้อมาแต่แยกจากแม่ตอนน้อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ ม่อนยานมพุ่นบ่พ่อ
มันยานม
จักเดือนเขาออกมา
ประมาณนี่แหละ7 เดือนนี่แหละ
7 เดือนกล้วยเพิ่นยานมจักเดือนครับ
จังว่าบางตัวมันก็ได้แกะปีผมนี่
จังยาแล้วแต่เนาะครับเนาะ
แล้วแต่
โอ้ยับไปหาเพิ่นยังหน่อยเพิ่นมีชื่อบ่ครับพ่อ
อ้อแออ้อแอครับ
อ้อแอบ่ตัวแม่บ่ครับ
กล้วยแม่
โอ้ยนี่กำไรอีกแล้วเด้อครับบัดพี่น้องเนาะ ซึ่งราคากล้วยก็หัวแพงเลยแพง
เขาก็มาถามซื้ออยู่
บ่
เลยว่าบ่
ยังก่อนยังก่อนอยู่ไว้ก่อน
ขายยัง ครับ ครับ
อย่าเพิ่งใจเย็นๆเนาะพ่อ พ่อเพิ่นก็ อันเดือดร้อนอีหลีพุ่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ให้แน่ละครับน้องออแอโอ้คือพี่คืองามคักเด้อครับ เดี๋ยวนี้อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับพ่อ
อยู่วาง2 ปีกว่าๆนี่
2 ปีกว่าๆถ้ากล้วยนี่รอบผสมซ้ำกับงัวบ่
3 ปีครับ
ถ้ากล้วยต้อง3 ปีขึ้นบ่
หา3 ปี 2 ปีกว่า
ถ้างัวนี่ 2 ปีกว่า
ครับ3 ปีครับ
ซ้ำๆกันบ่
ซ้ำ
ไล่ๆถ้างัวจะเร็วกว่าบ่
ๆว่าอยากขึ้นเร็วกว่า
จะขึ้นเป็นสัตว์เร็วกว่า
ครับ เออว่าแย่
อ๋อแย่ยายายครับอ๋อแย่ <laughs> โอ้งามขนาดพี่น้องเอ้ยตันจูรูขนาดเลี้ยงว่าธรรมชาติเด้ครับนี่ ไปเห็นก็อยากได้ล่ะครับนี่เนาะเวียนมีพ่อค้าเวียนมาถามบ่พ่อ
มาถามอยู่
ถามอยู่หั่นบ่นี่ตกลงปองใจกับไผ
เห็นว่าเอ้า คุณให้มันกินห้ำกินหัวอาหารบ่ว่ามันธรรมชาตินี่แหละ
ธรรมชาติเลยเนาะพ่อ ว่าโธ่มาเลี้ยงเก่งคักเถอะบัด ทุกอย่างในฟาร์มว่างัวว่าหยังบ่ได้ให้หยังเลยแม่นบ่
บ่ครับ
โอ้พ่อเพิ่นเลี้ยงได้เก่งเลี้ยงได้เซียนคักครับ พ่อแย่เฮา ราคามันนี่ตั้งแม่นบ่นี่ครับ
ยัง
บ่นิ่งก่อน
นี่ก่อน
ครับครับครับเอานี่แหละผ่านไป
ครับ
เห็นแหละทั้งงัวอยู่นี่สามเนาะพ่อเนาะสามแล้วก็กล้วยอีกหนึ่ง บาทนี้ ข้อดีคือพ่อเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ บ่ได้เปลืองต้นทุนปานใด นานี่แห้งแทบจะบ่ได้ซื้อหยังต่อพ่อนี่เนาะ
บ่ครับบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อหยังครับ นี่แหละครับผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเกิดว่าลูกหลานหาอาชีพให้ก็หาประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ หางัวนี่แหละให้เพิ่นเลี้ยงโลดกับกล้วยเนาะพ่อเนาะ
ว่าคุยว่าให้มันเลี้ยง
พวกสัตว์เนี่ยพวก หยังที่ถ่ายคลิปต่างๆผมถ่ายเบิ่งเนาะ
ครับ
การเกษตรเลี้ยงนี่เบิดทุกอย่างแหละครับว่าสิเป็นแพะก็ดีอยู่เนาะ
แม่น
บางหม่องเพิ่นก็เลี้ยงแพะ
แม่นบางหม่องเขาก็เลี้ยงแพะ
แพะก็ดีเนาะพ่อเนาะแพะก็ดีครับ
ครับ
งัวควายก็ดี
ครับ
ป้าบ้านพ่อพาผมไปเบิ่งคอกเขาเนี่ยเนาะครับเนาะว่าเหลืออยู่หั่นหยังเนี่ยครับ อ่ะตามมาเบิ่งชุดที่เหลืออยู่ในคอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละครับหญ้าธรรมชาติพ่อเพิ่นก็ปลูกไว้เนี่ยแต่ว่าก็บ่ถึงกับหลายปลูกพอได้เลี้ยงเนาะพ่อเนาะ เช้าก็ตัดใส่ท้ายรถมาแบบนี้แหละครับนี่แหละครับหญ้า
มาเด้อมาแล้ว
กินนี่แหละครับ กินนี่บ่พ่อ กินนี่มอมาซ่า นี่ก็เป็นคอกเพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งอีกชุดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ด้านโน้นเนาะ อ่ะพ่อ พาย่างอ้อมเลยครับ นี่เป็นบริเวณนาเด้อครับ พ่อเพิ่นเอาไว้นา แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่บ้านดอนบักยางนะพ่อเนาะ ดอนมะยาง ผู้เฒ่าเฝ้าสวนเฮาประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ เอามากับอาชีพแบบนี้จะเหมาะครับ ผู้มีอายุแน่แหละครับ หรือผู้บ่มีอายุ เด็กน้อยรุ่นหนุ่มๆก็เฮ็ดได้เนาะ ดังน้องเพิ่นก็ได้แบ่งเบาภาระพ่อใหญ่อยู่เนาะพ่อเนาะ แบ่งเบาได้หลายอยู่ครับ ภาพบรรยากาศครับนี่แหละครับ ควันไฟหอมๆ กินไอทุ่งบ้านเฮา เลี้ยงฮอดไก่ตัวนี้ครับ ไก่พื้นเมืองไก่บ้านเนาะพ่อเนาะ นะครับ ตามกันครับผม ฟางแห้งอัดแท่งนี่ก็กินเนาะ ครับผม ตามครับ แนะนำอีก ส่วนที่เหลือก็จะได้จบคลิป พอรบกวนเวลาพ่อเพิ่นมาเนี่ยแล้วเนาะ อีกชุดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ นี่ก็บราห์มันลูกผสม ยายสวัสดีนะครับเด้อ ถ่ายสารคดี <laughs> ถ่ายสารคดีครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็เป็นของพ่อเพิ่นอีกเนาะครับเนาะ ชุดที่เหลือ
แม่น
นี่แหละครับ สายป่านการสร้างอาชีพในครอบครัว น้องเพิ่นก็ขยันครับ ซอยกัน นี่เป็นคุณยายเนาะครับเนาะ
ครับ
คุณยายสวัสดีนะครับเด้อ สวัสดี ช่วงเช้ามันก็ยัง
ต่อเชือกซะก่อน
ประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อแนะนำลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ตัวแม่ ตัวนี้ลูกของตัวนั้น
บ่ โอ้ ส่วนมากเป็นงัวลูกคอกตัวนี้
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาแต่ว่าให้ลูกดีทุกตัวครับ งัวเพิ่นแปลกๆอยู่ของพ่อเพิ่น เป็นลูกคอก บราห์มันคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกผสม ให้ลูกดี ข้อดีของลูกคอกนี่หมายความว่างัวลูกคอกคืองัวประจำคอกเฮามาแต่ใด
งัวประจำคอก
เออ บ่ได้ซื้อ ครับ ก็ซื้อแต่เริ่มแรกเดิมที
ก็เริ่มแรก บัดนี้ก็แม่มันแก่ก็เปลี่ยนแม่
ย่างไปพุ่นเนี่ย ไปเบิ่งแม่เพิ่นนำเนาะ
เอาแม่มันออกไปแล้วเอาลูกมันไว้ นี่นะ
แม่ออกขาวเด้อครับ แต่ว่าให้ลูกแดง ให้ลูกดีอยู่ โอ้ ยังตันจีลืออยู่แม่เพิ่นไง นี่เป็นงัวลูกคอกนะครับ
เฮ้ย น็อตลงแล้ว ไปน็อต ยัง
นี่แหละครับ เป็นงัวลูกคอก
ลักตอนนี้ถอนไป แฮะ ปล่อยมันซะก่อนตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ช่วงเช้ากับบรรยากาศจะวุ่นวายจังซี่นะครับ อ๋อนี่ก็เป็นผลผลิตทางด้านฟาร์ม
ตัวนี้ก็สมของน้ำเชื้อหลวงคือกัน
โอ้
ลูกนั่นน่ะแม่มันนั่นน่ะ
งามงามครับ แม่ตัวขาวคือกันเนาะ
ครับ
โอ้ยคือทรงลูกดีครับเจ้าครับ สุดยอดครับสุดยอดโอ้เลี้ยงเก่งครับพ่อเนาะเลี้ยงงัวได้เก่งหลายเอาย่างน้ำเรื่อยๆครับมันจังสิบ่เสียเวลาพ่อโดดเนาะผมก็ขอท้ายคำเพิ่นครับน้ำเชื้อหลวงคือกันนะครับ
ครับ
ตัวแม่เอาคักเลยเด้อพี่น้อง <laughs> แม่ล้นฟ้าน้ำเชื้อหลวงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะครับ พูนคันขายนี่ก็ห่วยผู้มือนี่ท้องสี่ขาเขาเอิ้น
แม่น
เนาะ
ครับ
<laughs> ท้องสี่ขาครับผม โอ้น้ำเชื้อหลวงแม่ขาวต้นให้ลูกตัวหนึ่งตัวพุ่นเนาะที่ผมทายเริ่มๆเนาะ
ครับ
แล้วก็มาตัวนี้น้ำเชื้อหลวงทั้งนั้นเลยพี่น้องเด้อให้ลูกดีครับ
ตัวนี้ลูกอีนุ่นพ่อมันสีขาวคือกัน
พ่อขาว
ครับ
ครับ
ก็เลยมันออกสีนี่
นี่ก็ต้นโต
ลูกนี่น้ำเชื้อหลวงคือกัน
เป็นลูกตัวเปิดหัวตัวนั้นนะครับเนี่ยเนาะลูกตัวนั้น
เอานัดนี่เทียบต่อ
นี่มาตัวนี้
ไว้กับแม่มันน็อตน็อต
เอาขาวงามก็มีครับบ้านเอานี่แล้วเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ตัวผู้
โอ้ยตันยูรูพี่น้อง เป็นแม่ตัวนั้น แม่เป็นตัวแรกๆที่ผมทายเข้ามาในฟาร์มเนาะ
ตัว
โอ้ให้ลูกดีทุกตัวเอ้าไว้เพิ่นครับเพิ่นพยศไปตัวพุ่นเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละที่ตัวไปถ่ายอยู่นั่นตอนนั้นเนี่ย
โอ้
นั่นแหละวิ่งกลับมาเนี่ย
โอ้เป็นตัวเก่าที่อยู่สร้างพุ่น
ครับ
เอาโทษครับมานี่กันนี่ที่ให้ผลผลิตก็คือ แม่ตัวนี้นะพ่อที่ให้ลูกว่าน้ำเชื้อหลวงนี่ให้สองตัวที่ผมทายเบิ่งนะครับเป็นตัวนี้เนาะ
แม่นว่าเรื่องน้ำเชื้อ
โอ้นั่นลูกเพิ่นนะครับแต่ละตัวหนึงไปทางไหนแล้วครับ
นี่นี่เรียกลูกมันลูกตัวนี้ ลูกตัวน้อย
โอ้แม่นี่ให้ลูกหลายชุดละตัวนี้พ่อเนาะ
ครับหลายแล้ว
โอ้พุ่นนะตัวขาวครับ
หยุดแล้ว
เออนี่ละด้านโน้นก็เป็นงวดเล่เนาะพ่อเนาะ
มีเลขตัวหนึ่ง
เล่ลูกตัวใด
ลูกตัวนี้
อ้าวให้ลูกเล่ก็ให้ดีตัวนี้ครับ
สมเล่
อ้าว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 นี่ก็มีบัดแม่นี่เป็นงัวไทยตัวนี้ครับนี่เนาะแม่นบอไทยบัดลูกผสม
ให้ผสม
ผสมมันอยู่ดอกครับ
มัน
เออโอ้ให้ลูกเล่เสยครับว่าเล่จะเดี๋ยวพ่อเพิ่นลามจังพ่อเพิ่นนำผมไปเนาะลามก่อนก็ได้ครับผมปลูกไปก่อนรบกวนเพิ่นยามเช้าบ้านเฮาประมาณนี้แหละครับ จะวุ่นวายกันเนี่ยรอบเช้าไปมีงัวมีควายเนาะแม่เนาะรบกวนนะแม่เด้อเดี๋ยวไปเผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิต การสั่งรายได้โอ้นี่เด้อแม่ตัวนี้ สมเล่พ่อเล่เลยบอกครับ
น้ำเชื่อ
น้ำเชื่อหลวง
หลวง
เอาอีกแล้วครับน้ำเชื่อหลวงแผงฤทธิ์อีกแล้ว <laughs> โอ้ยได้งัวเล่เสือพี่น้องงัวเล่นี่ก็ราคาดีอยู่เด้อครับโยม
สมอยู่ประจำนะ
หายากอยู่ครับงัวเล่นี่หายากเลย
ที่เขาผสมเล่
อืม
ที่ผสมบามันสลับกัน
ถ้าเป็นน้ำเชื่อหลวง
ครับ
สองตัวนี่เป็นลูกของตัวนี้นะครับ แม่นบ่ ลูกของแม่นี่บ่ โอ้ บ่แม่น บ่แม่น แม่พุ่น
แม่มันเป็นลูกตัวนี้
เออ แต่ว่าเล่นี่เป็นแม่
ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้นะครับ ตัวขาว ตัวนี้เป็นลูกตัวพุ่นนะครับ เนาะ ตัวขาวเป็นลูกตัวพุ่น สุดยอดครับ นี่แหละครับ การสร้างรายได้ เอาพ่อยืนซื่อนี่ผมเนี่ย เดี๋ยวจบคลิปแล้วครับ บาด อันนี้ครับ ยายนี่ก็ได้บอกน้องมา เอากล้องให้นำเนี่ย สิได้ถาม ให้เบอร์โทรสุดท้ายแล้วครับ บาดสิได้ถามเพิ่น ยืนนำกันเลยก็ได้ครับ เข้ากล้องนำกันโลด ทั้งคุณยายนำเนาะ นี่แหละครับ พิกัดเฮากับบ้านดอนหมากยางเนาะครับเนาะ ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร
ครับ
พ่อสรุปแน่ว่าการเฮ็ดอาชีพนี่ก็สร้างรายได้เฮาได้ดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ดี
ได้ดีอยู่ หมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวหรือจะ
แก้ขัดแก้จนได้
แก้จนปลดหนี้ได้จริงแหละครับเนาะ
ก็ได้
พอเฮ็ดอยู่ครับ เลี้ยงแบบพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นนี่ก็ขาย หมายความว่าตกลูกมา
ลูกมันใหญ่มา
ลูกใหญ่มาก็ขายเก็บแม่พันธุ์ไว้โอ้
ครับ
ดีๆ ครับ ซึ่งน้ำเชื้อเพิ่นก็ใช้น้ำเชื้อหลวงเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ส่งลูกดีครับ ของเพิ่นส่งลูกดีทุกตัว แล้วการเลี้ยงเพิ่นก็อาศัยธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ เอาน้องยับมานี่นะครับ มันจังเห็นเข้ากับงัวเนาะครับเนาะ คุณยายนำล่ะครับ คุณยายบ่เข้ามาจักหน่อยบ่ เอาคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อยังก่อครับ
พ่อมี
พ่อมี แม่หยังเนาะครับ ฮะ
แม่คูณ
แม่คูณ พ่อมี น้องนัด พิกัดนี่น้องฝากเบอร์โทรไว้แหน่ เผื่อเพิ่นสนใจอยากมาเบิ่งงานเบิ่งชมวิถีชีวิตของพ่อเพิ่นว่า วิถีพื้นบ้านการเลี้ยงสัตว์สร้างรายได้จริงบ่ เอาน้องติดเบอร์โทรไว้แหน่ครับ
นะครับ 061 069 2162
อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
061 069 2162 ครับ
พิกัดนำทางอยู่บ่ไกลดอกครับ
ถนนเลี่ยงเมือง
ถนนเลี่ยงเมือง เส้นอรุณประเสริฐบ่พ่อ
สี่แยก ครับ
ถนนอรุณประเสริฐ เส้นรอบเมือง ไผเอาจั่งซี้ง่ายๆ คือติดต่อทางเบอร์โทรมาก็ได้ อยู่บ่ไกลดอกครับ นอกเมืองมาบ่ไกล บ่ถึง 2 กิโลดอกครับ ประมาณ
สี่แยกนี่
สองสี่แยกดอนหมากยางนะครับ เอาคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องคุณแม่พร้อมแล้วครับ ฝากเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ พ้อกันใหม่ มีหยังดีๆ ผมจะมาถ่ายทอดให้รับชม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม